ช่วงนี้มีเพื่อนๆสอบถามบ้านพักใกล้ทะเลแถวแสมสารสัตหีบมาเยอะมากวันนี้พี่หมีเลยมาแนะนำบ้านพักที่อยู่แถวหาดบางเสร่ซึ่งจะอยู่ถัดออกมาจากสัตหีบเล็กน้อยบ้านหลังนี้ห่างทะเลบางเสร่เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นบ้านพักริมทะเลบางเสร่
เล แค่ สี่
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
หากเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการบ้านที่ใกล้ทะเลและอยากไปดำน้ำที่แสมสารบ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์เพื่อนๆเลยริมทะเลบางเสร่จะมาพร้อมกับสระว่ายน้ำขนาดสี่คูณแปดโดยบ้านเขามีน้ำตกน่ารักน่ารักไว้ตรงปลายสระด้วยนอกจากนี้บริเวณหน้าบ้านเขายังมีศาลาไว้ให้สังสรรค์ด้วยนะเพื่อนๆส่วนภายในบ้านบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ใหม่กว่าบ้านหลังอื่นเยอะมากๆโซนห้องนั่งเล่นของเขาตกแต่งออกมาเป็นสีผสมกับสีของไม้ซึ่งมันดูลงตัวมากๆเลยเพื่อนๆในห้องนั่งเล่นของบ้านหลังนี้ก็มาพร้อมกับชุดคาราโอเกะและโซฟานุ่มๆไว้รองรับการทำกิจกรรมของเพื่อนๆได้ส่วนด้านหลังบ้านเขาก็จะมีโต๊ะทานข้าวไว้ให้ด้วยนะเผื่อใครอยากกินข้าวในห้องแอร์เย็นๆก็ได้เช่นกันและถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะประกอบอาหารทางบ้านเขาก็มีห้องครัวไว้ให้ด้วยซึ่งบ้านริมทะเลมีห้องนอนมาทั้งหมดสามห้องนอนสี่ห้องน้ำแต่ละห้องนอนก็ตกแต่งมาได้ขาวๆ
เล เมตร ด้วย มาก ขาว เกต ได้ กัน อาหาร ด้วย
clean ๆและที่สำคัญบ้านหลังนี้มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยซึ่งราคาวันธรรมดาราคาเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย บาทพักได้ถึง สิบสองส่วนวันเสาร์ราคาจะอยู่ที่
ส่วนท่าน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทพักได้ สิบสองหากเพื่อนๆสนใจบ้านสวยๆใกล้ทะเลแบบนี้สามารถทักไลน์พี่หมี
ท่าน
poolvilla มาได้เลยแอดบ้านพูพี่หมีบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เต็มไวมากรีบจองก่อนเด้อ
ที่
เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร